ทุกคน ดูนี่ แมปนี้ แป๊บ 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 <coughs> ทุกคนดูนะ ผมจะจัดอันดับรถที่กากที่สุดไปยังรถที่แข็งแกร่ง บางคนอาจจะไม่รู้ว่ารถที่แข็งแกร่งที่สุดมันคืออะไร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไปดูกัน นี่เราจะเลือกที่สูงๆ ไว้เลยนะทุกคน ได้ ยัง กดเสียงรถแป๊บ เออ นี่คือรถกระบะคันนี้ ปึ๊บ คันนี้มีกันชนหน้าคันนี้เลย คันที่แข็งแกร่งที่สุด แป๊บหนึ่งนะ ขอจัดรถก่อน มา ทุกคนไปดู เอาเฮ้ย ผิดด้าน ช่างมัน มา ไป ตกเลย ตกเลย แข็งแกร่ง รถที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้ว นี่ นี่ มันยังไม่ระเบิดนะทุกคน เป็นไง แข็งแกร่งมาก